โย่สวัสดีครับผมอยู่กับผม RUN GD นะครับ ก็ อย่างที่เห็นเลยครับ มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ เป็นกิจกรรม นะครับ เป็นปืนซองม่วง แล้วก็มีทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้ผมจะมา เอากันนะฮะ ซึ่งผมไปคำนวณมาคร่าวๆแล้วหมดประมาณอยู่ที่ เอาต้องขอบอกก่อนเลยนะว่าร้านนี้เป็นร้านกิจกรรมโมโคนะครับผมซึ่ง แน่นอนว่ามันมีปืนอื่นให้เลือกแต่ผมก่อนอันนี้ผมเลือกมาแล้วนะครับเป็นปืนที่ผมต้องการก็คือปืนบอกนี้นะ แล้วก็ <coughs> คำนวณเพชรคร่าวๆอ่ะอยู่ที่ประมาณ 1,300 1,400 ครับประมาณโดยแต่ถ้าชัวร์ๆก็คือไม่เกิน 1,400 เพชร นะ โอเคนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่า พอไหมนะ ถ้าไม่พอก็เอามาเติมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะได้รับตรงนี้อีกประมาณ200เพชรนะครับ ก็เป็น 1,350 เพชรพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าไม่พอก็อาจจะต้องไปเติมอีกประมาณ20 บาท 30 บาท ก็น่าจะได้ ซึ่งบอกเลยว่าขอให้อย่าออกอันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าอันสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงเหี้ยๆเลยนะฮะประมาณ599นะ โอเค <laughs> ไม่พูดเยอะอ่ะ กดเลย ปึ๊บ ดอกแรกมาจะได้หรือเปล่า โอ้โห แม่ <laughs> มันทำให้ตื่นเต้นว่ะ มันทำให้ตื่นเต้นว่ะทำไมคุณไม่เลื่อนมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะ ลงนี้ก่อน ลงนี้ ไป39ครับ ทีอย่างนี้แล้วคุณเลื่อน แล้วทีเมื่อกี้คุณไม่เลื่อนนะ ไป โอ้โห เชี่ย เอ้ยน่ากลัวแล้วเนี่ย เริ่มน่ากลัวแล้วนะเนี่ย <laughs> เริ่มน่ากลัวแล้วนะ โอ้โห เย็ดเคทุกคน ว่ากูหมดจริงเหมาแน่นอนว่ะ อย่าเหมาได้ป่ะกูขอเนี่ยออกเลยได้ป่ะไม่เอาตั๋วก็ได้ โอ้โห เย็ดแม่เหี้ยเกม <laughs> โคตรชั่วเลย โอ้ กูเมา เหมาก็เหมาอะเอา ได้มาแล้วนะ สิ่งที่ผมต้องการ <laughs> เติมแบบนี้มันคุ้มกว่านั่งไปสุ่มกล่องแน่นอน ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมเชื่อดวงตัวเองว่าดวงกูไม่ได้ดีขนาดนั้น
โอเคครับ ก็หมดรวมๆกับจากกิจกรรมร้านโมโคครั้งนี้ก็ประมาณ1,350 เพชรนะครับ ก็ถ้าตีเป็นเงินรวมๆก็ประมาณ 390 บาท นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้นิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมฮะ แหมมีเสียงไก่แถมมาด้วย บายฮะ